สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผม หายไปหลายคลิปแล้วนะหายไปนานนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับผม ช่วงนี้อยู่บนดอยนะครับ พอดีว่าเตรียมงานรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาเจ้าหรือสมเด็จพระเทพนะครับผม ก็วันนี้ พอดีมาแต่งศาลา ชมวิวเป็นไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่ ครับ <coughs> ตรงนี้ก็ คืออาคารนี้พื้นใช้เป็น ไม้จริง นะครับ เป็นไม้จริง ซึ่งแบบ แต่ว่าไม่ใช่ไม้สักนะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นผนัง นะครับ ผนังไม้ไผ่ นะครับแผงตรงนี้นะครับทุกคน ก็ใช้เวลาเตรียมงานไปค่อนข้างนานนะครับทุกคน นี่นะ นี่ นะครับ สวยเลย นะครับก็ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสมาร่วมงานกับสวทชนะครับ นำไม้ไผ่เนี่ยมา เขาเรียกอะไรมาสอนนะครับมาให้ความรู้ที่นี่ความชื้นเยอะมากนะครับ นี่ไฮไลท์ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งไฮไลท์นะครับ ต่อนะครับก็คือ พัฒนาบนพื้นที่สูง นะครับ แล้วก็ จุดเริ่มต้นเลยเรามีการ ออกแบบดีไซน์เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว mobile นะครับ mobile เนี่ย เราจะแขวนตรงกลางตรงนี้นะครับทุกคน นี่ช่องสองช่องนี้นะครับ เราจะแขวน mobile ไว้2ตัว นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราทางทีมงานเราดีไซน์ขึ้นมานะครับ เพื่อมา สร้างชิ้นงานจากไม้ไผ่ นะครับ เพื่อที่จะ นำไปจำหน่ายให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับเราเอาเงินเข้ากับโรงเรียน นะครับเอาเงินเข้าโรงเรียนเนาะนะครับ คืออย่างที่บอกนะครับคือเราเอาขายสินค้าตัวนี้เพื่อเอาเงินเข้าลงกองทุนโรงเรียน เพื่อที่แบบเป็นทุนการศึกษา แล้วก็เป็น กองทุนสำหรับโรงเรียนไว้นะครับ ที่โรงเรียนตชดเฉลิมพระเกียรติ7รอบนะครับ บ้านหมอกัวอำเภออุ้มผางจังหวัด ตากนะครับผม นี่นะ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์หลักอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับทุกคน ผมมาชอบมากเลยนะ เพราะว่า แบบมันโอเคดีครับ มันดูดี นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ 100% นะครับ ใช้เวลาเตรียมงานก็ประมาณหลังนี้ก็ไม่ถึงเดือน นะครับ ก็เกือบๆนะ รวมๆแล้วก็ถึงครับ รวมโครงสร้างด้วยนะ นี่ ข้างหลัง ความชื้นเยอะมากนะครับ น้ำค้างเต็มเลย นี่นะครับ มีใส่คิ้วเป็นไม้จริงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไผ่ นะครับ คือ ที่เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าไผ่ ที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ย มันเป็น ไม่ไผ่ซางน้อยมากตรงนี้ครับ ต้อง ไปหาที่อื่นขนส่งลำบากนะครับ เราก็เลยใช้เป็นไผ่ผากในการ มาทำสาฟากนะครับ มันจะไม่ค่อยสวยนะครับ มันจะเลอะ นะครับ มันจะเขอะๆนะครับ มันจะเขอะๆแล้วก็ ขัดไม่ออกนะครับ ดูตรงนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็ถ้าจะเอาจริงๆก็ได้ครับ แต่มันเสียเวลา มันใช้เวลามากนะ มันต้องขัดแบบลงกระดาษทรายด้วยนะฮะ เนี่ย อย่างเลอะๆอย่างเงี้ยมัน ขัดแบบวิธีที่ ใช้กันมันไม่ออกนะ แต่ว่ามันมีบางแผ่นที่สวย อย่างเนี้ยครับ เรียบสวย เหลือง นะ แผงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็แผงตรงนี้ นะครับ แล้วแผงนี้ กล้องมันไม่ค่อย คือในกล้องมันดูเหมือนขาวๆหน่อยๆแต่ คือในกล้องมันก็บางมุมบางแสงบางมุมมันได้นะ สีนะ แต่ว่าเวลา ดูของจริงอ่ะมันสีมันสวยกว่า นะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับทุกคนให้ดูงานเนาะ ก็คืออันนี้เราสมมุติว่าเรามีบ้านของตัวเอง นะครับ แล้วก็เราอยากทำบ้านของตัวเอง อยากมีบ้านของตัวเอง เราก็ใช้เหล็กในทำเป็นโครงสร้างแล้วก็เอาไม้ไผ่ แต่งนะครับ ไม้ไผ่แต่งดีๆนะ สวยเหมือนกันนะครับ แต่นี่คือเป็นงานเร่งด่วนมากๆนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน นะครับ ได้ประมาณนี้เลย ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ <coughs> ข้างล่างนู้นก็จะเป็นแปลงผักของโรงเรียน นะครับ จริงๆอันนี้ก็อยากโชว์นะ อยากโชว์ เดี๋ยวเอารองเท้าก่อน โอ้ สุดยอดมาก นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเนาะผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ช่วงนี้ยุ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มีเวลาได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมก็ได้มาช่วยโรงเรียนแต่งศาลาตรงนี้นะครับ เพื่อรองรับ สมเด็จพระกนิษฐาเจ้านะครับ หรือสมเด็จพระเทพของเรานะครับ ก็ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะท่านจะได้เดินมาเหยียบตรงนี้ นะครับ ก็ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ ผมอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ หรือกดติดตามสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม